สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็จะเป็นตัวโมนิโมนินะคะหนึ่งกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะเป็นตัวโมนิโมนิเหมือนกันนะคะหนึ่งกล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นตัวโคนี่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มินิพีชนะคะ นี่นะคะมินิพีชหนึ่งชิ้น มินิปังปอนนะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็จะเป็นอย่างแรกนะคะ เป็นปังปอนกุเดทามะค่ะ มินิแพนด้าบันนะคะ แพนเค้กโดนกัดนะ เป็นแบบหน้าตลกแล้วก็หน้าคิตตี้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็จะมีเป็นฟันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ปังเนยสดกับเงินทอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นนมหนึ่งชิ้น เบดดอลสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นเค้กหมีนะหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมุกดาหารค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นปังแผ่นนมนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็นกฮูกนะคะหนึ่งค่ะ ตัวบราวน์นะคะหมีบราวน์หนึ่งชิ้น มังคุดนะคะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหยดน้ำนะคะ นี่นะ หยดน้ำอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจกล่องนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งเจ็ดคนมากๆเลยนะคะ